คุณผู้ชมคะท่ามกลางสถานการณ์การระบาดหนักของโควิด -19 นะคะมิจฉาชีพเองก็ระบาดหนักด้วยไม่แพ้กันเลยค่ะล่าสุดนะคะนักแสดงสาวคุณเบนซ์ปุณยาพรนะคะที่ช่วงนี้เนี่ยก็กำลังทำธุรกิจผลิตภัณฑ์อาหารเสริมอยู่นะคะก็ต้องเจอกับมิจฉาชีพที่ทำสลิปปลอมหลอกเอาเงินบริษัทของเธอค่ะ เดินหน้าเอาผิดถึงที่สุดนะคะหลังนักแสดงสาวคุณเบนซ์ปุณยาพรถูกมิจฉาชีพทำสลิปปลอมแล้วก็หลอกเอาเงินกับทางบริษัทของเธอค่ะ โดยคุณเบนซ์นะคะก็ได้โพสต์ภาพขณะที่อยู่หน้าสถานีตำรวจพร้อมกับระบุข้อความค่ะว่าทางบริษัทเบนซี่ได้มีการแจ้งความกับบุคคลที่ทุจริตในการสั่งสินค้ากับทางบริษัทเพื่อไม่ให้บุคคลคนนี้ทำความเสียหายหรือว่าทำพฤติกรรมแบบนี้กับคนอื่นอีกบุคคลคนนี้ทำสลิปปลอมแล้วก็หลอกเอาเงินกับทางบริษัททางบริษัทได้ดำเนินคดีทางกฎหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วงานนี้นะคะนอกจากจะมีเพื่อนพ้องคนวงการบันเทิงเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจเธอแล้วเนี่ยก็ยังมีชาวเน็ตค่ะที่เข้ามาร่วมคอมเมนต์เรื่องของคนทำสลิปปลอมที่กำลังระบาดหนักอยู่ด้วยเลยค่ะ ต้องบอกว่าช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมมิจฉาชีพมาหลากหลายรูปแบบเลยนะคะยังไงก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังเพิ่มขึ้นกันด้วยนะคะ